สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง GenshinLogTH นะครับผม อ่า สวัสดีช่วงนี้เปลี่ยนงานนะ ออกจากงานประจำแล้ว มาทำงานอิสระนะครับผม ก็เลยพอ อ่า จะเรียกว่าไง จะได้หาเวลามานั่งตัดคลิปตัดอะไรไว้อัพเออเนาะ เออ โอเค วันนี้ก็มาลงคลิปก่อนดำเนินคลิปเนื้อเรื่องแล้วกันเนาะ ก็มีอะไรล่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันว่า patch ห้าจุดหนึ่ง ของวันเนี้ยเขาให้อะไรเราบ้าง ดูประกาศก่อน รำคาญจุดแดงๆข่าวอธิบาย โอเค ไปอ่านกันเองนะ ผมไม่อ่าน เสียเวลา <coughs> กดรับจดหมายนะครับผม การชดเชย ได้แค่นี้เองว่าเสียใจ หกร้อย เมตร อ่ะ ก็ยังดี อย่างน้อยก็ฟรี อ่ะ ต่อไปมีอะไรอีก อ่า เดี๋ยว <coughs> เพิ่ม dungeon ใหม่ใช่ไหม หรือว่า reset แล้ว เอาก็ ก็ ก็เล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ เออ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค อันนี้ไม่มีอะไร ต่อไปก็ไปที่ บี พี อ่า โอเค บี พี ยังไม่มีอะไร อ่ะ เฮ้ย บี พี กดรับได้นี่หว่า มี login มีเล่น โอเค ปั่นไว้ประมาณหนึ่ง ว้า กดต้องเยอะได้แค่หนึ่งเลเวล เออ อ่ะ <coughs> ออกจาก บี พี กระเป๋ามีอะไรเป็นจุดๆ อ๋อ ไอ้นี่มัน reset เหรอ โอเค reset ก็ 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 reset นะ ปล่อยไปก่อน ต่อ ไปก็
The value of knowledge cannot simply be quantified.
ดูกิจกรรม กิจกรรมมีอะไรบ้าง อ่า ดินแดนหิน หลากสีและน้ำพุเพลิง ดูรีวิวรางวัล สำเร็จระหว่างคำสัญญาและการลืมเลือน โอเค กดรับรางวัล สำรวจไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำรวจไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำรวจไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สำรวจหมดแล้วอะเออ มารับของฟรีแหละพูดง่ายๆอะ ทดสอบพรสวรรค์ อ่า มันอ่านว่าอะไรวะ Xilonen ป่ะ ฮะ อ่า เรียก เรียก เรียกเจ๊แมวแล้วกัน อ่ะ เรียกง่ายดี ดู เป็น เป็น เป็นแมวเปล่าไม่รู้ แล้วก็อันนี้น่าจะ quest <coughs> โอเค quest เทพเจ้าใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวไปทำธุระเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่น อันนี้ก็เป็น quest ตัวละครใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่น อุปกรณ์แห่งความลับ บอสตัวใหม่ใช่ป่ะ โอเค อ่ะ ก่อนเราไปกดตู้ เราต้องทำการทดสอบตัวละครกันนะ ไปดูกัน ดูเจ๊แมวกัน ใคร ใครอ่านว่ายังไงก็มาพิมพ์ในช่อง อ่า คอมเมนต์ข้างล่างแล้วกันนะ ผมอ่านไม่ค่อยถูก Xilonen เหรอ Xilonen เหรอ อืม เจ๊แมวจบ ฮะเรามาดูกันว่าตัวละครนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคดูแบบคร่าวๆนะผมไม่พูดรายละเอียดมากมาย อ่าป้องกัน สองพันเจ็ดร้อย แปลว่าเน้น defense นะเนี่ยพลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ถือว่าเยอะอยู่ อ่าไม่เน้นคีเน้นฟื้นฟู อ่า ไม่มีประสิทธิภาพโล่แต่ defense เยอะมากนะครับผมไม่มีโบหิน อาวุธเป็นของประจำตัวหลังจากการโจมตีปกติ หรือโจมตีพุ่งลงจากอากาศโจมตีโดนศัตรูจะได้รับบทเพลงแห่งบุปผาเพิ่มพลังป้องกัน และได้รับโบนัสความเสียหายธาตุทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ อืม <coughs> อ่าโอเค เป็นการใช้ธาตุหิน buff ทีมอะไรประมาณนี้นะ เป็นดาบเป็นดาบเล็กไม่ใช่ดาบใหญ่ ส่วนแฟก อ่าแฟกก็ใส่เป็นสี่สกอร์ใช่ไหม นี่ไม่ทาง defense ใช่ไหมเนี่ย โอ้ต้องมานั่งฟาร์มหาอีกเพิ่งจะย่อยทิ้งไปโอเค ส่วนพรสวรรค์ดูโจมตีปกติเนี่ยมีอะไรพิเศษไหม เอ่อเมื่ออยู่ในสถานะพรวิญญาณราตรี จะเปลี่ยนเป็นโรลเลอร์เบดการโจมตีปกติจะเปลี่ยนเป็นการใช้รองเท้าโรลเลอร์เบดเพื่อทำการเตะต่อเนื่องสูงสุดสี่ครั้ง เมื่อทำการโจมตีปกติหรือพุ่งลงจากอากาศเป็นโจมตีด้วยหินอ่ะโอเค อันนี้โจมตีเป็นโรลเลอร์เบดก็คือเข้าพรวิญญาณปั๊บก็เปลี่ยนการโจมตีเป็นโจมตีด้วยธาตุนั่นแหละ ไม่สามารถซ้อนทับได้โอเค <coughs> skill ธาตุทำอะไรได้บ้าง อ่าเปลี่ยนไปใช้โรลเลอร์เบด ต่อสู้ด้วยความเร็วสูงพุ่งไปทางสร้างความเสียหายที่มีคุณสมบัติวิญญาณราตรีตามพลังป้องกันโอเค เปลี่ยนการโจมตีเป็นโรลเลอร์เบดเหรอแล้วก็มีอะไรตัวอย่างเสียงต้นฉบับ <coughs> มีเครื่องเก็บตัวอย่างสามอันทำให้เกิดโทนเสียงที่แตกต่างตามธาตุ ก็คือ เท่าที่เข้าใจ ก็ตัว buff แหละนะหน้าตัวนี้น่าเป็น buff buff ธาตุที่อยู่ในทีมหรือเปล่า อ่าพีโอเคประมาณนั้นประมาณนั้นนะอันนี้คือไม่ละเอียดนะคือผมอ่านแล้วเข้าน่าจะ buff buff ทีมไปแหละ buff ธาตุได้ทีม <coughs> อันนี้ ulti เปิดใช้งานคอนโซล mix ด้วยเสียงสเตอริโอ ไฟ logical แบบพกพา มีการวงเล็บด้วย โจมตีด้วยหินวงกว้างอ่า อ่ามีตัวอย่างเสียงต้นฉบับที่ทำไว้อยู่แล้ว ก็จะทำการ ฟื้นฟูพลังชีวิตตัวละครที่เข้าร่วมต่อสู้ขณะนั้นนั่นคือฮิวฮิวตัวที่อยู่บนสนาม โอเค ถ้ามีแผ่นเสียงที่แปลงเรียบร้อยแล้ว ก็จะเพิ่มอ่าก็จะ <coughs> สร้างความเสียหายหินวงกว้างด้วยโอเค ความเสียหาย skill รักษาต่อเนื่อง ระยะเวลาต่อเนื่องจังหวะสุขสันต์สิบสองวิ เสียหายตามจังหวะเพิ่มเติมโอเคก็คือ โจมตีทั้งสนามนะครับผมพร้อมฮิวอ่ะ อันนี้พรสวรรค์ติดตัว มีตัวอย่างเสียงต้นฉบับ ผ่านการแปลงธาตุแล้วอย่างน้อยสองอัน ถ้าโจมตีศัตรูจะได้ค่าพรวิญญาณคืนโอเค แต่ถ้ามีน้อยกว่าสองอันจะโจมตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ ขณะอยู่ในสถานะทำวิญญาณเมื่อค่าวิญญาณราตรีถึงขีดสุดเอฟเฟกต์ปะทุหนึ่งครั้ง ยี่สิบสี่ <coughs> เพิ่มพลังป้องกันนั่นแหละโอเคจบอืม เมื่อค่าวิญญาณราตรีหมดลงสลับไปใช้เพื่อรักษาวิญญาณที่คงสามารถ สามารถถ่ายโอนวิญญาณราตรีได้ สามารถวิ่งปีนหรือสถานะเคลื่อนที่ตามความสามารถกำหนด อ่า <coughs> อ่านแบบขี้เกียจเลยคือก็เวลาอยู่อยู่ในเน็ตแลนด์น่ะก็คือใช้ค่าวิญญาณน้อยลงโอเคจบ เมื่อโอนปล่อยเมื่อปล่อยการถ่ายโอนวิญญาณราตรีฟื้นฟูเรือตันห้าสิบห้าหน่วยโอเค อ่ะ แค่นั้นที่เหลือทีมก็ มีน้ำมีไฟนะ ป่ะลองดู <coughs> เล่นแบบถอดสมองเลยอันนี้ทำอะไร โอเคเอา โหไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นึกว่าจะเร็ว ไม่ค่อยเร็วว่ะ ส่วนตัวผมว่าไม่เร็วนะ ทำอะไร อันตี ไหม
Let engraved names echo!
ลุมแจกธาตุอืม
Witness the power of Guhua.
เก็บหมี
Get them!
อะไรสูตายตายง่ายจังเลยอือ
Incinerate!
เกิดเป็นคนมันต้องทนทนเขาสิเดี๋ยวนะ ลืมเก็บเม็ด ปั๊บ
Bring it!
สรุปก็คือวิ่งไต่บนกำแพงได้ใช่ไหมอ่าโอเค นี่ อะไรประมาณนี้ ก็คือวิ่งวิ่งได้อะจบจบวิ่งได้ปึ๊บ อ่ะ วิ่งได้เร็วขึ้นอย่างน้อยก็รู้สึกว่าวิ่งวิ่งนานกว่าตัวไอ้นี่
Hear the echoes of the valley!
Let's do this then. วิ่งวิ่งนานกว่าน้องลูกข่างประมาณนึงอยู่
Let me weave you a verse.
อะไร สูอะไรสู
Know my sword! Boom boom!
อืม ใช่ไหมเขาเล่นกันแบบนี้ใช่ไหม หมดไหมยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมดอืม ยังไม่หมดใช่ไหมอืม แล้วก็หมด ผมมาหมด <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว โดดเอาหน่อย เก็บไม่ได้อีก เก็บสิเออ เอา โอเค ได้ละ ไปแวนต่อ โดด เก็บ <coughs> จัดศัตรูไปแล้ว เดี๋ยว ผมขาดอะไรไปวะ หรือว่ามันสปอนเดี๋ยว
Rain cutter.
มา มา มึงลงมา มึงลงมา
Huh?
เก็บนี้
You're toast!
ไป
Guoba, get them! Time for your arraignment! Motion to compel! Let the mountain's veins boil!
เปิด เวที อืม โจมตีด้วยธาตุไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก อืม เอาจริงก็ไม่ค่อยแรง
Witness the power of Guhua! Out of the frying pan, incinerate!
เอา
Ja, ja,
เวลาเร็ว
ja.
เอามาอย่างนี้ใช่ไหม
Inadmissible evidence!
ได้ ได้อย่างนี้ใช่ไหม
Ugh.
ได้ อุ้ยเหี้ยโลแตก
Ugh.
โลบางเหลือเกินหยันเฟย
Ja. Ha.
อืมเสียเวลา เอ้า อย่างนี้เหรอ ได้
Rain cutter, know my sword!
เก็บหนีฟันซะ
Guoba, get them!
เปิด เวที
Let engraved names echo!
เวรกรรม ไม่มีโลจิอันนี้ไม่มีไฟ เออ ไฟหมด อ่ะ โอเค อะไรประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวค่อยไปเล่นกับกับที่อื่นดูอีกทีนึงแล้วกันนะ งั้นก็ อ่า ทดสอบด่านอื่นใช่ไหมโอเค กดรับก่อน ส่วน ชิโอริก็เดี๋ยว ส่วนใหญ่คนก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาไว้เล่นกันทีหลังแล้วกัน งั้นผมออกก่อน อ่า เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวมาก ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวผมจะไปธุระต่อด้วยนะ สิบนาทีละ โอ้โหลดช้า เกมก็เอาใส่ เอส เอส ดี แต่ก็ช้างเลย อ่ะ โอเค ไปตู้กันดีกว่า เดี๋ยว กดตรงนี้ โอเค มี quest ระดับระดับตำนานเพิ่มเข้ามานะครับ โอเค อันนี้ปลดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยกลับมานะครับ เอาทีละอย่าง อันนี้ก็ไม่มีอะไร ไป ไปตู้กันดีกว่าเรา ปึ๊บ พอเรากดตู้ปึ๊บ อันดับแรกปั๊มเม็ดก่อน ปั๊มเม็ด ปั๊มเป็ด ปั๊มเม็ด ซื้อให้หมดเจ็ดเม็ด โอเค กลับมา จบ ส่วนอาวุธ ปกติไม่ค่อยกดตู้อาวุธนะ ก็คือถ้าไม่ ถ้าไม่เหลือโลเกลื่อนจริงๆอ่ะ แทบจะไม่กดเลย ไม่ใช่มันไม่ดีนะ คือผมเน้นไปทางตัวละครก่อน คือของมันต้องมีไง เออ โอเค เซตอันนี้ไว้แล้วกัน แล้วก็ผมไม่มีการันตี ฉะนั้นลุ้นไปเลยนะครับผม เอาพี่คีนิตไปตั้งแต่ตู้ก่อนแล้วแล้วก็ดองยาวเลยนะ ไม่มีเม็ดฟ้าแถมบ้างเหรอแบบนี้ อ่ะโอเค หนึ่งร้อยสิบเอ็ดโลนะครับผม เราจะกดไปทีละสิบโลก็คือเมื่อกี้มีมีโลนึงใช่ไหม เอองั้นไม่นับแล้วกันอ่ะนับไปตามนี้เลย <coughs> ออกไปเลยตั้งแต่ต้นๆม่วงๆใช่ไหมกดข้าม โอ้เบื่อ มาทำไมเนี่ยไอ้ดาบเนี่ยไอ้เรียนสเลอะไรเรียนสแลชเชอร์เนี่ย เกลื่อนไอดีหมดแล้วโอเค โลที่ยี่สิบ อ่ะม่วงเหมือนเดิมข้ามไปเลย อืมอ่ะ แคนเด็กเต็มแล้วเต็มอีกเอ้า ไม่ค่อยได้เล่นด้วยแต่ว่าอัพอัพเมื่อคืนนะอัพนางไม่เมื่อคืนเลเวลแปดสิบทับเก้าสิบนะแต่ไม่เล่นนักที โลที่สามสิบข้ามไปเลยว่าละ อืมอ่ะเอาเข้าไปโดริโดริก็เกลื่อนนะ โอเคจะเอาสี่ร้อยเลยไหม เมื่อกี้อะไรสามสิบนะอ่ะโลที่สี่สิบสี่สิบสี่สิบคนทองได้ละเสียเวลาไม่ใช่หรอ โอ้โหดาบ ได้ดอริมาได้ดาบประจำตัวแถมมาด้วยอ๋ออ๋อไม่ได้ดาบประจำตัวดาบดาบที่เหมาะกับนางฮะ อ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะ โลที่ห้าสิบทองเถอะ โอ้ไม่ทองอีกเอ้าโอ้โอ้ เบื่อ โอ้ยทำไมดวงไม่เห็นกดทีเดียวได้สามสี่ทองเหมือนชาวบ้านเขาบ้างวะเนี่ยเอาโลที่หกสิบออกทองเลยละเสียเวลา เร็วทองไม่ทองอีกโอ้ข้ามข้ามข้ามเอา พอเล่อีกอ่ะอาเล่ก็เล่อ่ะ ได้อะไรที่มันดีกว่านี้ไม่ได้อย่างเงี้ย เอา ไป โลที่เจ็ดโอ้มันยังไม่ทองอีกเหรอ ทองเถอะ โอ้โห เอามาทำไม เกลื่อนไอดีมาก Eye Opposition เนี่ยเกลื่อนจริงๆ แทบอยากจะย่อยทิ้งแล้วเนี่ย ไม่ขัดห้าไม่รู้กี่อันแล้วอ่ะ เออ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะสี่ อ่าเมื่อกี้มีร้อยสิบโลใช่ไหม เหลืออยู่สี่สิบโลที่เจ็ดสิบแล้วใช่ป่ะโลที่แปดสิบนี่มันควรจะได้แล้วนะ เออ ทองเถอะ เออนั่นแหละ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ กลัวนะกลัวกลัวจะตายแล้วเนี่ย เฮ้ย ขอเล่มาขู่แล้ว อย่าละโอ้ของแถมเบยมาทำไม บ่นว่าขอสี่ดาวห้าดาวเยอะมันให้จริงอย่าหลุดนะเฟ้ยไม่เอานะตัวนอกตู้ได้หมดทุกตัวแล้วไม่อยากได้ซ้ำ โอ้ เมจิกคิว เบอร์เรียชาโดเอ้ยได้
Hello, I'm Xilonen from the Children of Echoes.
ไม่หลุดเลทโว้ย
If you'd like me to forge some tools for you, just uh, let me know.
ตัวนี้ มีดวงแต่กับ เกมแต่ในชีวิตจริงนี่ดวงโคตรกากเลย
But uh, I do have quite the backlog of commissions at the moment, so even if you submit a request now, it might be a while before I get to it.
บอกตรง โอเค ปล่อยบ่นปล่อย บ่นไปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอา รูปนี้ขึ้นปก อ่ะโอเคในที่สุดได้ละอ่ะลุ้นหาสีดาวอื่นต่อปึ๊บสกายไรเดอร์ซอส Sharpshooter Harbinger โอ้โห ในที่สุดเราก็ได้ได้ไปแล้ว <laughs> แต่จริงๆคือก็มันมันมันก็ก็ต้องไปลุ้นตู้หน้าอีกเนาะเพราะว่าตู้หน้าก็มีอีกทีนี้เราก็จะทำการดองเหมือนเดิมมาแหละฮะ ดองได้ก็ดอง โอเค จบ เหลือสามสิบเอ็ดโลดองไปตู้หน้านะครับ อย่างอื่นก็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 ดองเหมือนกันอ่ะไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะเออดองดองอย่างเดียวไม่กดนะครับผมรอ reset เดือนหน้า ไอ้พวกนี้ก็ไม่มีอะไรสาระสำคัญ เออมันก็มีนี่ว่ะ อ่ะเดี๋ยวค่อยมากดแล้วกันว่างๆนะ โอเคในเมื่อเราได้ตัวละครแล้วเราก็ ไปดูกันนะครับ นี่ ใส่ละ อย่างเงี้ย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมั้งเดี๋ยวดูก่อน มีใคร อ๋อไม่ก็ส่วนใหญ่ก็ ซี หก กันหมดแล้วอ่ะไอ้พวกตัวสี่ดาวอ่ะเอาตัวนี้แล้วกัน เพิ่มเลเวลเพิ่มเลเวลเพิ่มเลเวลเราต้องเพิ่มเลเวล ตัดไป ปึ๊บ อ่าดอกนี้ฟาร์มได้ประมาณนึงละ เลื่อนขั้นไป ดอกไม้แดง แต่ว่าตัวแต่ยังไม่รู้บอสนะเพราะใช้น่าจะเป็นบอสใหม่มั้ง ใช่เป็นของบอสใหม่โอเคเดี๋ยวค่อยไปฟาร์ม มีอะไรพิเศษนะ ปึ๊บรับไปก่อน แฟกเหรอแฟกมัน ผมน่าจะย่อยทิ้งหมดแล้วอ่ะอืมประเภทเซตถ้าเซตล่าสุดก็สกอร์ใช่ไหม เซตสกอร์ค่าสถานะหลัก อ่า defense ไป เขาว่าเป็นตัว full sup ใช่ไหม อ่า defense defense ล้วนเลย อืม เล่นแบบถอดสมองเลย defense ล้วน เพิ่มสถานะอ่ะ ก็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  เปอร์เซ็นต์พลังป้องกันฟื้นฟู น่าจะไม่ได้ใช้เยอะไปกว่านี้แล้วมั้ง โอเค สร้างแผน มีให้ใส่มั้ง อ่า ฟื้นฟูป้องกันความแรงขี้โอเคพอใช้ <coughs> อ๋อเหลือเหลือบ้างอย่างนี้ว่ะ ป้องกันป้องกัน พลังป้องกันป้องกันความแรงขี้มีฟื้นฟูติดไอ้นี่ก็ป้องกันมีฟื้นฟูติดโอเคอันนี้ป้องกันมีฟื้นฟูติดโอเคใส่ไปก่อน เดี๋ยวว่างเขามานั่งปั่น ส่วนอาวุธใช้เป็นดาบเล็กใช่ไหมแต่ดาบ ดาบเพิ่ม defense ไม่ค่อยมีว่ะ เอาดาบไหนอะ มันไม่มีดาบเพิ่ม defense ไงอืม ใส่ดาบอะไรดีวะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกใครรู้ก็ก็กระบอกทีแล้วกัน ทำกำจัด กำจัดศัตรูได้ อืม ใส่ดาบฟาโวกันเหรอ ได้เหรอ หรือจะเอาดาบนี้ หลังจากสร้างความเสียหาย skill ธาตุมีโอกาส reset เออ มันต้องมันต้องเลือกอ่ะ อืม ต้องเลือก หรือจะใส่ ใส่ไอ้นี่นะ ดาบ ดาบรี cooldown เนาะอ่ะใส่ไปก่อน ใส่ไป ใส่ไปเท่ๆอ่ะ ใส่ไปแบบ ให้มันมีใส่อ่ะ เออ เนาะไอ้พวกนี้ก็ยังอัพไม่ได้นะครับ ตุนของไว้ประมาณนึงอยู่ นะ ตุนของตุนดอกไม้ แต่ดอกไม้น่าจะได้หาเพิ่มด้วยน่าใช้เยอะอยู่ ต่อไปใช้สิบดอก สิบเป็นสามสิบ เป็นสามสิบ เป็นหกสิบ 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 เป็นร้อยห้า ร้อยห้า ร้อยหกสิบห้าดอก ไม่พอ ตบตะบอสอย่างเดียว หิน นี่ หินธาตุหินเดี๋ยวครับ เอาทีหลัง โอเค ในที่สุดก็ได้แล้ว รับ บี พี กันสักหน่อย ก่อนไป ฮะ สะสมการใช้พันโมล่า อ๋อ อัพเลเวลเมื่อกี้เนี่ย ส่วน บี พี โอเค รับไปแล้ว <coughs> อัพเกรด Artifact ห้าดาวรวม สามสิบ เลเวล ผ่าน ด่านการท้าทายฉากที่แปดแล้วสรุปเสร็จสิ้นในลง ต้องเล่นอีกเหรอ หรือมันรี อันนี้ก็สิบสองดวงผมเล่นไปแล้ว ต้องรีอยู่อีกเหรอ เดี๋ยวรับรางวัลลืม อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
If you press a leaf
มารีแล้วเหรอ ยังไม่รีสิ ปลดล็อกด่านใหม่ทางสินทางสัญจร ก็เขาบอกว่าปลดล็อกด่านใหม่ก็ก็คือด่านใหม่แล้วกันอ่ะส่วนอาบิสก็ เคลียร์ไปแล้วอ่ะ อืม เคลียร์ไปแล้วได้สามสิบสี่ดาวสามสิบเออสามสิบสามดาว โอเค อ่ะ งั้นก็ แค่นี้แล้วกัน
between dry sheets of paper, you can make an attractive and handy bookmark.
เจอกันคลิปหน้าไปละทำงานก่อนบ๊ายบาย